สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวเรื่องคุณหมอสองนะคะ ซึ่งก็คือนายแพทย์นพรัตน์นะคะ ที่เป็นหมอศัลยกรรมชื่อดัง นายแพทย์นพรัตน์รัตนวรา อันนี้ท่านได้ไปเที่ยวที่ประเทศแอฟริกาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เป็นทริปเที่ยวผจญภัยแอฟริกา แต่จู่ๆหลังจากวันที่ 28 ธันวาเนี่ย ทางโซเชียลของคุณหมอสองเนี่ยก็ไม่อัปเดตว่าไปไหนต่อนะคะ เงียบหายไปเลย จนตอนนี้มันเกือบเดือนแล้วก็เลยทำให้ FC แล้วก็แฟนคลับต่างๆก็เริ่มเป็นห่วงนะคะ สรุปก็คือตอนนี้ได้ข่าวมาจากโซเชียลคร่าวๆก็คือคุณหมอสอง เข้าไปในประเทศมาลีนะคะ แล้วก็ โดน คล้ายๆกับลักพาตัวไป เพื่อเรียกค่าไถ่ เพราะว่าประเทศมาลีเนี่ยค่อนข้างที่เป็นประเทศในแอฟริกาใต้ที่มีความอันตรายนะคะ เรียกว่าประเทศเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ก็ว่าได้นะคะ คือคุณหมอสองเนี่ยข้ามจากบูกินาฟาโซไปที่มาลีวันแรกเลยก็โดนจับตัวไปเลยนะคะ หลังจากนั้นทางญาติหรือว่าทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็คงจะได้ทราบข่าวแล้วก็เลยมีการวิ่งเต้น ค้นหา ตรวจสอบในที่สุดก็เจอว่าคุณหมอสองเนี่ยถูกลักพาตัวไปนะคะ เรียกค่าไถ่ ซึ่งณวันที่ 23 ตุลาเนี่ยข่าวที่ออกมาก็คือคุณหมอสองปลอดภัยดีแล้วนะคะ มีการจ่ายค่าไถ่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวจะ กลับมาประเทศไทย เดี๋ยวก็ขอติดตามกันต่อไปค่ะ อย่างนี้ก็แสดงว่าประเทศแอฟริกาบางแห่งก็คือถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่า อันนี้คือ เป็นพื้นที่อันตรายมากเลยประเทศมาลีค่ะ